ข้อที่ 5เรื่องอะไรเนี่ยมารยาทในการสวมใส่อาภรณ์ ใช่ไม่ใช่ นะในภาษาอาหรับเรียกว่าอาดาบุล ลิบาส อนุญาตให้ผู้ชายมุสลิม ใส่แหวนที่ทำมาจากเงิน ใส่แหวนที่ทำมาจากเงิน เงินนี่คือแร่เงินนะ แร่เงิน ซึ่งอาจจะสลักชื่อบนแหวนด้วยก็ได้ และควรใส่แหวนที่นิ้วก้อยมือซ้าย นิ้วก้อยมือซ้าย คำว่าควรในที่นี้ หมายถึง นะ ดังมีหะดีษที่รายงานโดยอิหม่ามมุสลิมว่ากานะคอตะมุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟีฮาซิฮิวะอาชาระอิลัล คอนซอริ มินยาดิฮิลยุสรอ รอวาฮุมุสลิม ซึ่งมีใจความว่าแหวนของพระศาสดานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น อยู่ที่ตรงนี้ นะอยู่ที่ตรงนี้ แล้วใครเป็นสายรายงานเลยเนี่ย ท่านได้ชี้ไปที่นิ้วก้อยมือซ้ายของท่าน หก อย่าใส่อาภรณ์ด้วยการใช้ผ้าพันรอบกาย ก็คือห่มเป็นคนตายเลยนะ อย่างนั้นป่ะ อ้าวนี่ไงโดยไม่เปิดช่องเพื่อให้มือสอดออกมาได้ ฮะ พันผ้า เด็ก ถามว่าเด็กนี่มันทำอะไรนี่มันบาปไหมมันผิดไหม เราต้องนึกถึงอย่างนั้นด้วย เข้าใจนะ เธอก็อย่าเป็นเครื่องมือให้คนเขาหัวเราะเยาะเธอเอาสิ ถ้า จะบาปก็ต้องไปบาปมะมัน พันให้หนึ่งผู้ใหญ่ที่เขาอะไรเขาเอาผ้าพันเด็กเนี่ยพันให้หมดเลยนี่คือเด็กมันจะขยับตัวไม่ได้มันจะได้นอนยาว และสองร่างกายอะไรคือเท้าช่วงอะไรช่วงขาเนี่ยจะไม่โกง นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามะครูเนี่ย เขาบอกกับครูอ่ะ ตอนมึงออกมาเนี่ยมะพัน40 วันเลย พันหรือ40 วันเลยจะอะไรจะแกะออกก็ตอนอาบน้ำเสร็จก็พันอยู่งั้นแหละ เพราะขามันจะได้ไม่โกง ใช่ไหม นะนั่นผู้ใหญ่ในสมัยก่อนแหละ แต่เด็กในสมัยนี้แหละ นะดินกันกระดองกระเด้งกระดองกระเด้งไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีปิดอะไรกันเลย อันนี้มันก็จะไปเหมือนกับอะไรมันก็จะไปเหมือนกับ ในพวกบาทหลวงบางใดบางนิกาย จะพันไม่หมดเลยเงี้ย พันรอบกาย และอย่าเดินใส่รองเท้าเพียงข้างเดียว คนบ้าแล้ว นะ
แล้วมันบอกว่าแล้วถ้ารองเท้าหายอ่ะ
ก็เดินเท้าเปล่าสิ
เออ คิด เหตุผล
ถ้าสมมติว่าถ้าขาเราขาดล่ะ
ไม่ต้องใส่
ถ้าขาเราขาดเราก็ใส่ได้ใส่ข้างที่ดี มันก็ต้องมีข้อยกเว้นมั่งที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดในลักษณะอะไรในลักษณะที่ว่ามันเป็นคนที่ปกติ ใช่นะ เพราะมีตัว บทหะดีษระบุห้ามเอาไว้ นะเขาก็ไม่ได้ 7ไม่อนุญาตให้ชายมุสลิม ใช้เสื้อผ้าสำหรับสตรี ไม่รู้ ในทำนองเดียวกันก็ไม่อนุญาตให้ สุภาพสตรีมุสลิมใช้เสื้อผ้าที่ มีไว้สำหรับผู้ชาย ฉะนั้นผู้หญิงยาวโต๊ะป๋ามาใส่ได้ไหม ไม่ได้ ซึ่งพระศาสดานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงตรัสห้ามไว้ว่า ละอานัลลอฮุลมุคันนิซีนะมินัรริจาลิวัลมุตะรัจจิลาติมินันนิซา รอวาฮุลบุคอรี ซึ่งมีใจความว่าอัลลอฮ์ได้ทรงสาปแช่งบรรดาชายหญิงที่ทำตนเป็นกระเทย รายงานโดยบุคอรี 8ดู นะเวลาเราใส่รองเท้าใส่เสื้อผ้าอะไรทำนองนี้ให้เริ่มใส่อาภรณ์ ที่อวัยวะด้านขวาก่อน ด้านขวาก่อนเช่นใส่รองเท้าเสื้อแขนเสื้อเนี่ย ก็ให้เริ่มข้างขวาก่อน ดังพระนางไอชะรอฎิยัลลอฮุอันฮาได้ทรงกล่าวว่ากานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุฮิบบุตตะยัมมุนะ ฟีชะนิฮิกุลลิฮิ ฟีตะนะอุลิฮิวะตะรัจจุลิฮิวะตุฮูริฮิรอวาฮุมุสลิม ซึ่งมีใจความว่าท่านศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทรงรักจะเริ่มข้างขวาในกิจการของพระองค์ทั้งหมด ในกิจการของพระองค์ทั้งหมด เกี่ยวกับเรื่องดีๆนะและ ไม่ว่าจะเป็นการสวมรองเท้า การลงจากยานพาหนะ ได้คนที่มันนั่งอยู่ด้านซ้ายแหละ อันนี้มันก็เป็นที่อะไร มันก็เป็นที่อนุโลมให้อย่างเช่นเรานั่งรถเนี่ย เดี๋ยวนี้พูดถึงอะไรพูดถึงพวกอูฐพวกม้าอะไรยานพาหนะในสมัยนบีมันมีรถอะไรล่ะ มีป่ะไม่มีมีเรือไหม มี เรือได้ไงล่ะในเรือนี่มีนี่ นะ และการทำความสะอาดของพระองค์พระองค์ก็จะเริ่มทำข้างขวาก่อน เช่นอาบน้ำพระองค์ก็จะรดที่ข้างขวาก่อน แม้กระทั่งการอาบน้ำคนตายก็จะเริ่มอะไรเริ่มข้างขวาก่อนโดยอาบน้ำละหมาด ด้วยเลยล้างมือก่อน ข้างขวา นะ รายงานโดยมุสลิม9ควรกล่าวในขณะสวมเสื้อผ้าอาภรณ์ใหม่ดังนี้ อาภรณ์ใหม่เนี่ยคือหมายความว่า มะซื้อมาให้ใหม่ หรือเราเก็บตังเอาไว้แล้วก็ซื้อ อันนี้เสื้อผ้าที่ศาสนาอนุญาตให้สวมใส่นะ ผู้หญิงจะไป ซื้อเกงขาสั้นมานุ่งโชว์ได้ป่ะไม่ได้ เพราะเรียนมาแล้วนี่ เพราะว่าสัดส่วนของอะไร ของการสวมใส่สำหรับผู้หญิงนั้นมันแค่ไหน นะแล้วก็สัดส่วนของผู้ชายที่ได้สวมใส่เสื้อผ้าเนี่ยมันแค่ไหน ก็ให้กล่าวว่าอัลลอฮุมมะละกัลฮัมดุ นะให้กล่าวอัลลอฮุมมะละกัลฮัมดุ อันตะกะซาตานีฮิ อัสอาลุกะคอยรอฮู วะคอยรอมาซุนิอะละฮู วะอะอูซุบิกะมินชัรริฮิวะชัรริมาซุนิอะละฮู ท่านอบูดาวูดและติรมิซีได้รายงานถ้อยคำนี้และเป็นว่าเป็นหะดีษที่พอใช้ แต่เป็นหะดีษที่พอใช้10เมื่อเห็นเพื่อนมุสลิมสวมใส่อาภรณ์ชิ้นใหม่ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ใส่แต่ว่าอะไร มีเพื่อนของเรานี่ใส่เสื้อตัวใหม่ ให้ขอพรแก่เขาว่าอับลีหรือคำว่าอัคลิก ซึ่งมีความว่าขอให้เป็นที่แซ่ซ้องสาธุการ ตามที่พระศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขอพรให้อุมมุคอลิด เมื่อนางสวมเสื้อผ้าชิ้นใหม่ นะ นางชื่ออะไรก็ไม่รู้นะอุมมุแปลว่ามารดาของคอลิด เมื่อนางสวมเสื้อผ้าชิ้นใหม่ อ้าวพอวัลลอฮุอาลัม